อ่อนบ่ฮู้ว่าไอ้เป็นหัวไผคนผู้อายตามใหญ่ๆตึง เดินผ่านมาน้องก็ยังคักคึงน้องยังนึกอยากเป็นแฟนอายมันอีหลีทั้งยาวทั้งใหญ่เฮ็ดให้หัวใจน้องมันเต้นตึง อยากสิฮู้ ที่น้องมักอยู่ เป็นผัวผู้ใด เป็นผัวผู้ใดเป็นผัวผู้ใดเป็นผัวผู้ใด มาถึงใจคักแท้แด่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 บ่ทำแน่ได้บ่ใจบ่ได้อายคือรอแต่น้องใจบ่ได้ยังอยู่ไกลคนรอจังเป็นผัวไผน้อง พอสิได้บ่ ขอบคุณนะคะ เดินผ่านมาน้องก็ยังคักคึงน้องยังนึกอยากสิเป็นแฟนอายมันอีหลีทั้งยาวทั้งใหญ่เฮ็ดให้หัวใจน้องมันเต้นตึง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  อยากสิฮู้ ที่น้องมักอยู่ เป็นผัวผู้ใด เป็นผัวผู้ใดเป็นผัวผู้ใดเป็นผัวผู้ใด มาถึงใจคักแท้แด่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 บ่ทำแน่ได้บ่ใจบ่ได้อายคือรอแต่น้องทำใจบ่ได้ยังอยู่ไกลคนรอจังเป็นผัวไผน้อยอีกรอบจ้า เป็นผัวผู้ใดเป็นผัวผู้ใดเป็นผัวผู้ใด มาถึงใจคักแท้แด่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 บ่ทำแน่ได้บ่ใจบ่ได้อายคือรอแต่น้องทำใจบ่ได้ยังอยู่ไกลคนรอจังเป็นผัวไผน้อง พอสิได้บ่ แม่นผัวไผน้อง พอน้องสิได้บ่ ขอบคุณค่ะ
ผู้ฟังเอ๋ย เจ้าเทพภาค
ลาละบ่เห็นกลับน้องอนงหลอกให้อายงงมารอท่าจนคอย บอกอายคอยตั้งแต่เดือนห้าให้พี่ไปท่าสถานีรถไฟ ปิดจอยเลยบ่เห็นหอดไงไปยืนห้องไห้คืนภาษาเขียวเออ โอ้ยนอนายนอนายบ่นอนกะเจ้าวันมันหักเป็นกะลาละเดือนหลอกมาไหล คือบังทาจะดีนะนี่ให้คือบังทาจะดีนะนี่ให้จะมีไก่จากบ้านก็น่ามือว่าเว้ยไม่ว่าก็ให้คิดว่าสงสารขอให้บ้านเธอกลับส่งเพื่อนมาพี่ตัวผมนี่มันเต็มที่พัฒนาตัวผมนี่มันเต็มที่พัฒนาคือจะว่าขึ้นมาอย่างทั้งหมดทั้งหมดก็ตายติดมาเรือเห็นใช่เรือให้คิดว่าสงสารขอให้บ้านเธอกลับส่งเพื่อนมาบ้านนั่งในเมื่อแต่เธอหนีไปเที่ยวนั่งในเมื่อแต่เธอหนีไปเที่ยวสุบานน้องเขียวน้ำสกุลเติมมือจะได้ละมือว่าปากออกจากบ้านใส่กระโปรงสีแดงแง่จะกินแต่ส้มกระดาษส้มเอาไว้ไปสีหน้าหัวตาดินทางเดินไปสีหน้าหัวตาดินทางเดินไปหัวตีเติมเติมเอกลักษณ์ของใบเขาจำได้ง่ายดีพอได้เกี่ยวเกิดมาในศาสตร์นี้ศาสตร์นี้สิมาอยู่มาโดดสิขอลาบางคนไปอยู่บนเมืองตา กลับมาเสนอเขียวเด้อที่ต้องการเธอให้คืนมา พี่ ถึงเที่ยวนามสกุล สี
มองริมน้ำตะแกรงเพิ่นการได้น้ำกองใหญ่มองริมน้ำตะแกรงเพิ่นการได้น้ำกองใหญ่ใส่คนบ่กวางคือน้ำแข็งเลยพวกเขาใหญ่แค่ปีมาคอยเขาซอยเบยผู้เดียวคือไอ้คนใจไปพี่ชายพ่อหูอยู่บ่บอกเขาหูว่าจบแล้วหักเขาไอ้น้องเจ้าอยู่แข่งเล่นการได้สามารถต่อกันนอลองคนใจหมองอย่ามาลอยให้ต้องคือที่ซอยใจของไอ้กันแน่หักหลายก็แก่คนแก่เวียนเฮา เขาพวกกันดูตะวันตกดินไอ้น้ำตารินดินเห็นเขากอดกันอยากมุดหน้าตายโลกนี้ไอ้สายตาคู่นั้น
Happy Birthday พี่สดสายใหญ่ด้วยนะครับวันนี้เวลาเปิดเวลาของหลานทีมงานสาวน้อยเป็นบัตรแพงแล้ว ให้พี่น้องทุกท่านเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพกันแล้วกันครับนอนหลับให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นให้ได้เงินแสนเงินล้านถูกหวยรวยเบอร์ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งสุขสุขคนเด้อ เอามาโอกาสหน้าฟ้าไม้ลูกหลานทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงพวกได้ยอดด้วยถอยหลังกลับมารับใส่พ่อแม่พี่น้องณสถานที่ตรงนี้เทื่อเดิมขอบคุณเจ้าหน้าที่ขอบคุณเจ้าสภาพสุขสุขคนกันแล้วกันครับ มาแรกลูกหลานทำการแสดงอยู่ที่โคราชนะพี่น้องเด้อรับไปแรงเชียร์แรงใจ สำหรับวันนี้ลูกหลานทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกๆชีวิตต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณและ thank you สวัสดีครับ ขอบคุณของฝากของตอนนับเด้อ
สอดแจ้งพี่น้อง สอดแจ้งพี่น้องสอดแจ้ง ตะกร้าอย่างนั้นตะกร้าอย่างที่เป็นตาฮัก
ใช้พิเศษกันเลยเนี่ย หลวงปู่จือเป้าไปเลยเนี่ยสุเดียนเลยเนี่ย
โอ้ยถามรอฟังเพลงอีหลาได้จัง
เฮ้ยบ่ได้เจออีหลา
บ่ได้เตยสัม
เลือดไหลเว้ย
โอ้ยยังอยู่พ่อสิตา
รอฟัง
เลยอยู่ดีก็ได้เด้อ
เตยอยู่พี่บ่
น้ำบัดเนาะ ต่ออันนั้น
ผู้จัดการไงนางจะคอย
ผู้จัดการใหญ่
นอกเวลาละกันเลย อายุประมาณ
8-9 ปี10 ปี
รู้ว่าประมาณ
สิบ่ได้ฟ้อนนะ
หา
เพราะว่าพอเห็น
กล้วยลูก
ตอนเซ็กซ่าบักหน่อยเอาเงินไปให้ใจอยู่ร้อยหนึ่งแมนบักเดียวกันบอก
แม่นแล้วก็อันนี้แล้วก็เปิดพัดลมให้ลาอีก
เออเห็นเด้อ
เตรียม power bank มานำไหน
เฮ็ดหยัง
เตรียม power bank มาเสียบพัดลมแล้วก็เป่าให้หนูแม่
เอาคือดีแท้
ดีน้องคนนั้นน่ะบอก
อยู่ อยู่ใน
เอาให้นอนสูงเฮ็ดได้โตบ่
บ่มัน
หลายแต่คนหลายจังไหน
เฮ้ยเป็นแต่ไรจัง
โอเคครับเดินทางปลอดภัยครับลูก
โชคโชคเอาไปเบิ่งรถ
บัตรเที่ยวบ่มีกล่องเป็นผู้วางที่ที่อยากจะอายเกียรติบัตรเที่ยวมีกล่องหลายๆที่อยากผู้วางเครียด
เอา คุณอ่ะไหวไหมอ่ะ พี่ไหวหรือเปล่าพี่ ให้ผมขับ